ยุ้ยญาติเยอะเผยผอมเพรียว มดดำยังอึ้ง โวเตรียมลดอีก 10 โล ทำเอามดดำ คชาภาและเหล่าพิธีกรร่วมรายการนั้นถึงกับอึ้งไปเลยครับงานนี้ เมื่อเจอนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ยุ้ยญาติเยอะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ เมื่อเธอนั้นมาในลุคใหม่ที่เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ กับรูปร่างที่ผอมเพรียวเอวบาง หน้าตาดูสดใสเหมือนกับย้อนวัยเป็นนักร้องสมัยวัยรุ่น ทั้งที่ตอนนี้อายุ 44 ปีแล้ว งานนี้พิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำอึ้งหนัก ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ เพราะที่เคยเห็นล่าสุดนั้น คือตัวใหญ่มากๆ คือดูเป็นผู้หญิงอ้วนไปเลยแหละ เจอตอนนี้คือคนละคนไปเลย ซึ่งทางสาวยุ้ยได้เปิดใจว่า ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะมีน้ำผึ้ง ณัฐริกา และพี่เอ้ ชุติมาเป็นแรงบันดาลใจในการดูแลรูปร่าง ซึ่งก็ทำได้ลดลงไป 10 โล ตอนนี้แฮปปี้มาก เพราะรู้สึกคล่องตัวมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน เท่านั้นยังไม่พอ ยุ้ยยังประกาศท้าลดน้ำหนักเพิ่มอีก 10 โลต่อหน้ามดดำกลางรายการกันเลยทีเดียว เรียกว่ามุ่งมั่นกันแบบสุดๆ ทำเอาแฟนๆลุ้นกันเลยที่จะได้กลับมาเห็นเจ้าตัวนั้นในลุคฟิตเปรี๊ยะ เหมือนตอนสมัยสาวๆ พร้อมกับงานนี้เธอนั้นมากับเพลงเต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ งานนี้ใครที่ยังไม่ได้เห็นลุคใหม่ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างยุ้ยญาติเยอะ มาเลยจ้า ดูกันเลยจ้า